เออน่ะ
ไหนดูดิ
หนึ่งสองสาม
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะพวกนั้น
ตาฝาดตั้งไง
กินเหล้าเยอะที
ฮะ
ตามมันก็ฟางแก
เป็นไร
ทั้งทั้งเบียร์ทั้งเหล้าเลยกูวันนี้ ให้มึงเล่นกันไปเลย
เราไปดูใกล้ๆ
ต้องไปทอดพระเนตรใกล้ๆความสวยต้องดูใกล้
ต้องขึ้นไปดูข้างหน้า ไปไปพวกนั้น
เฮ้ยนี่ไป
เมื่อกี้อยู่ไกลตาฝาดมองไม่ชัด
อ่า
ว่าเหมือนกุสุมาเปล่า
เหมือนเหมือนผมจะรับรองเลยว่าเหมือน
แต่ขอสัมผัสดูดิ เฮ้ย ทำไมเอาตีนมาไว้สูงจังวะ
แหม ไอ้นี่ที่ไหนแล้วอันนี้มันหน้ามาใจตี
อันนี้น่าเหรอ
เออ
นี่ไงเล็บเนี่ยเล็บเนี่ยเล็บเท้าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นฟันพี่ค่ะฟัน
อันนั้นฟัน
ฟันหันดูเลยดีกว่าหันดูเลย
ฟันเอาแล้วนี่อะไร
อันนั้นอันนั้นจมูกจมูกพี่ค่ะ
ได้สัมผัส อืมไปดูไงไม่ดูเนี่ย
ต้องดูใกล้ๆดูให้เต็มตาเลย ความสวย
อืม
วับ
โอ้พวกท่าน คุณเลอะหมด เลอะหมดแล้วพี่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เลอะมึงไม่เอาผ้ามาเช็ดจะเอากระโปรงมาเช็ดเลย
อย่ามายุ่งกับชีวิตกู
แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยตังใครล่วงเฮ้ย
ไอ้นี่มีโชว์โชว์สรรพคุณ ตังลูกตังลูกตังกูตังกูจำได้ถึงเมาแต่จำได้ดี
ตังใคร ใช่เปล่า
อี ไม่ต้องหลอกนะ เหมือนไหมพวกท่าน
โอ้โห เหมือนยังกับ แกะกับแพะ
เออแพ้กับแกะ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว กูจะพูดให้ผิดแต่มันถูก ถึงกูเมาแต่กูรู้เรื่องอ่ะ
อ่ารู้เรื่องรู้เรื่อง
กูมา ใครปั้นเนี่ยปั้นเหมือนจริงเลย
เห็นไหม
เหมือนจัด เธอรู้ไหม ถ้าฉันไม่รักเธอนะ พี่ไม่ให้พวกมันเนี่ย มาปั้นหุ่นเธอหรอก
เสียงเอฟเฟกต์ดีมาก
พี่รักเธอขนาดไหนเธอรู้ไหมฮะ กุสุมา
โอ้โห คุกเข่าเลย
ฉันรักเธอจริงๆเลยวันนี้ ขนาดเธอมีความผิดแต่ทำให้ฉันเสียใจเลย ฉันยังฆ่าเธอไม่ลงเลยกุสุมาฉันยังให้มันมาปั้นหุ่น
เฮ้ย ขายไปโอ้เลย
จับทำไม
เออมั้ย
เออไม่มีอะไรพี่ค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ใครเล่นหัวกู
ผีผีแถวนี้เป็นลานประหารผี
อ่ะ ใช่เป็นวิญญาณของนักโทษ
มาทะลึ่ง
ผีจับหัว
มึงขึ้นมาข้างบนทำไม
เออยืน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 
อย่ามาเทียบฉันกับ
มึงอย่าเซดิ
กูจับที่ไอ้ก็เป็นห่วงเห็น
กุสุมาไม่ได้
อย่าเซทำไมอ่ะลูก
พวกท่านเมาจับ
อย่ามาใกล้เกินไปไม่ชอบ
เฮ้ยลงไป
เฮ้ยอะไรอีกอะ
เฮ้ยอย่าเซสิอย่าเซยืน
ลงไปข้างล่างเลย ไปลงไปข้างล่างเลย
พ้นพ้นพ้น ปึ๊บ เออขออภัยด้วยพี่ครับจะขึ้นข้างบนทำไม
มา กุสุมา ทางนี้
อันนั้นปั้นเหมือนจริงเลยต้องมี
ต้องกุสุมามีคน
ธรรมชาติพี่ค่ะ
อันนี้มันเป็นรากไม้ที่ผสมกับดินมาพี่
อ๋อลางหัวทิ่มรางแก
มึงต่อยาวไปแล้วต่อยาวไป
สนุกของเขาละ
เฮ้ยมึงตาฝาดไปเนี่ย
ไม่ฝ่าไม่ฝ่าของจริง
ขอเช็คก่อน
เช็คเลยพี่ค่ะ
ว่างานละเอียดไหม นะ
นี่
ช่วยกูมา
อยากรู้ว่าขี้ผึ้งอ่ะมันแห้งหมดหรือยัง
เออก็มันก็
แล้วก็จับบิดไปบิดมาแขนหลุดมาทำไงอ่ะ
ก็น่าจะแห้งอยู่ไหมคะ
อ่า
ว่ามึงตายเลยนะ
ไม่ไม่ตายหรอกไม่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 หลุดหรอก
นะ
เห็นไหม
เออ
แข็ง
ได้ใช้ได้อยู่
แข็งทั้งตัว
โกงไงก็ไม่หัก
อืม
มองกูไหมอ่ะ
ช่วงคอ
เสียงใช้ได้นะ
ได้ได้
แต่ตรงนั้นมันยังไม่ค่อย
เออ นี่ไม่เท่าไหร่
ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแข็ง
มัน
ยังนิ่มอยู่เพราะ
อย่าไปอย่าไปโดนมาก
เวลามันน้อยพวกท่าน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้โหเดี๋ยวอุ้ย ดัง ฮึ
อันนั้นมันโทนต่ำ
ฮะ ทำไมวันนี้ มัน มันดัง
ดังแน่นๆเลย
เออเนี่ยอะไรวะทำไมมันดังเงี้ย
อ๋อนี่มันเป็นคานเหล็กพวกท่าน เพราะว่ามันต้องค้ำหุ่นให้ยืนได้
หาเลย ใครเขาบอกคนใครต้องพยุงพยุง
เนี่ยเหรอ
ได้
ตรงเนี้ย ทำไมมันไปมันไม่ได้มันต้องเหล็กมันก็ต้องขึ้นมาอย่างนี้แต่
ก็ใช่ไง
ก็เป็นคานเหล็ก
ทำไมมัน มันไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
มันดามตรงกลางจุดศูนย์กลางไงพวกนั้น
อ๋อ สรุปว่าตรงนี้คือมันเหมือนเป็นเสาค้ำใช่ไหม
มันเป็นเสาเดียว ใช่พี่ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยวหุ่นยืนไม่ได้
งั้นก็พอจะพอจะเข้าใจแล้ว
แม่งไม่จับไปทำเองอีก
ติดลมข้างในเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ยังเหมือนไหม
ใช้ได้
อ่า
ผ่าน มึงรอดตายแล้ว เฮ้ยข้าวอ่ะ
ข้าวอ๋อ
เอาข้าวมาให้กุสุมาได้เสวยก่อน เออ
กินกินก่อนไหม
แค่นี้ต้องให้ถามเนี่ยไม่รู้จักเตรียมให้มัน
อ้าว
อ๋อต้องเส้นไหว้ก่อนกว่า
พร้อม
เดี๋ยวรอสักครู่พี่ค่ะ
จะฟันหุ่น ต้องเส้นไหว้ก่อน
เออเออเออ
อ่า
พอเดี๋ยวเขาจะเป็นวิญญาณจะโกรธได้ไม่เป็นไรเออดีมากเยี่ยม
เฮ้ยไอ้ซุ่มตามจังเลย
ทำไมโง่อย่างนี้อ่ะ
เก็บเลย
มึงจะรีบไปไหนเนี่ย
จะรีบ
เก็บเก็บขึ้นมาจะได้กิน
อ้าวมือไม่ว่างไง
มือกูถือไม้อยู่
เออ จะใช่ไหมเนี่ย
กุสุมาจาแต่พี่ป้อนไหม
เฮ้ยกินก่อนกินก่อน
พี่ไม่เคยมีโอกาสได้ป้อนข้าวกุสุมาเลยแต่มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พี่อยาก
หยิบไปก่อนเถอะ แกมีบ่น
กินไป
กิน
จะทำ
ก่อน
ไปก่อน
มึงเมาแล้วมึงเป็นอย่างนี้มึงเนี่ย
ตอนนี้กุสุมานั่นก็คือพี่อยากจะป้อนข้าวกุสุมาสักครั้งหนึ่ง
กินก่อนกินก่อน
ให้เป็นความทรงจำที่มันสวยงาม
กินกินไปก่อนเดี๋ยวทำให้
เวลาพี่นึกถึงที่ใดพี่ก็จะ
กินกินไปก่อน
ได้ยิ้มออกมาไงว่าครั้งหนึ่งพี่เคยป้อนข้าวกุสุมา อ่ะ อ้าปากจากกุสุมา
รูปร่างเหมือนปลาสวายเลย
อ้าปากเลย
เฮ้ยกินก่อน
กุสุมา คนดูเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวจับได้
อ้าปากเร็วนิดเดียวเองพี่ป้อนนิดเดียวอ้าปากนิดเดียวน่ารักน่ารักไงให้คนดูเห็นนะ
เอ
เขาอิจฉากันเนี่ย
เออนิดเดียวนิดเดียว
อ้าปากอ่ะ
นิดเดียว โอ้ยกินไปก่อน
อ้าปากกุสุมาจ๋า กุสุมา อ้าปากเร็วนิดนึง กุสุมานิดนึง
เฮ้ย
อ้าปากแล้วกุสุมา อ้าปาก
โอ้โห
เออ
เคี้ยวกลืนกลืนแล้ว
พูดนิ่มๆพูดเพราะๆไม่ชอบไง
เคี้ยว ขย้อนขย้อนเคี้ยวไปกลืนไป
อืม
โอ้ยหิวจัด เคี้ยวเคี้ยวจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มันมันเละอย่างเงี้ย
กลืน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 มีน้ำมีน้ำ
เออเออ
มันสองวันแล้วพี่อ่ะ
มี สองวันแล้วเหรอ
สองวันแล้ว
โอ้จบเลย
ไม่ใช่ใครเพิ่งคลายมาใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไอ้
ไม่มี
หมีอ้วนเปล่า หมีอ้วนเปล่า
เดี๋ยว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 
เออเออไม่เป็นไรเสียดาย เออมันสกปรกเวทีเขา ขึ้นมึงต้องกินเข้าไปก่อนสิ
มึงก็กลืนจะไปที
กินแค่นี้มันมันยากตรงไหนวะ เอ้าใครทำไมกินเข้าไป
มาแดกเองแต่
มันต้องกินเขาจับได้นะ
ทั้งมือทั้งตีนเลยเนี่ย
เออ มีอ้วนมันเป็นอะไรหรอ
เยอะๆเนาะ เหมือนไหมพระองค์ท่าน
เอออิ่มไหมจ๊ะ เหลืออีกแค่หนึ่งชิ้น
โอ้โหแค่นั้นก็เอาไปเข้าปากเหรอ ไม่เสียดายไง เล็กน้อยโอ้โห กินนิ้วด้วย
โอ้แล้วพระองค์ท่านเพิ่งทรงพระเยี่ยวมาด้วย
โอ้โหจบเลย
นี่พูดเยี่ยวหน้าเวทีน่าเกลียด ให้พูดอะไร
เรียกอะไรอ่ะ
พาน้องไปร้องไห้
เธอมา
น่ารักเหลือเกินนะ
ขอก็อย่ามาก่อน
อยู่กูอยู่เดี๋ยวกูช่วย
เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะรักเธอแค่ไหน แล้วพี่จะบอกนะกุสุมาที่พี่ชอบกุสุมาจริงๆแล้วเลยนะพี่ชอบ คิ้วเธอทั้งสองข้าง คิ้วเธอเนี่ยมันโก่งเหมือนกับคันศร และที่สำคัญเลยที่พี่ ชอบดวงตาของเธอกุสุมา ตาของเธอเนี่ยนะ มันกลมโต มันดูมีเสน่ห์มันดูน่าค้นหา
หวานหวานมัน
ตาเธอนี่หวานจริงๆเลย พี่มองตาเธอนะกุสุมาแล้วพี่พี่บอกตรงเลยพี่หลงรักกุสุมาเลยเพราะดวงตาของกุสุมานั่นแหละมันดึงดูดใจพี่ แต่ก็อีกแหละ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ยิ้มไว้ยิ้มไว้
เพราะตาเธอทั้งสองข้างเนี่ยกุสุมา
ลืมตาไว้
มันทำให้ฉัน
ตาหวานตาหวาน
ทำให้ฉันต้องมาหลงรักเธอ และมันเป็นความรัก ที่มันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ความสุขเลยตาเธอสองข้างเนี่ยเธอรู้ไหม
ยิ้มไว้ยิ้มยาเซ
ตาเธอมันกลับ
นิ้วมึงพัง
มันหลอกลวงเจ้าเล่ห์
ใจเย็น ใจเย็นพี่ค่ะ
เชื่อใจเชื่ออะไรไม่ได้เลยกุสุมา ฉันน่ะนะ ฉันอยากจะควักตาเธอออกมา
เข้ามา
ควักตาเธอออกมา
เข้ามาดื่มเหล้าก่อนดื่มเหล้าก่อนดื่มเหล้า
โอ๊ยนี่แหละ
นี่
เดี๋ยวคนจับ
กูอยู่กูอยู่เดี๋ยวกูช่วยเออเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนิดเดียว
ยังไม่สั่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูช่วยนิดเดียว
ไอ้ตีคนเมา ไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอ
นิดเดียวอยู่เฉยจึ๊บอ๊บ เออ
มาคิ้วหายหมดแล้ว
ดูทำไมวะ
โอ้ ไม่เป็นไร อีกอย่างหนึ่งนะที่พี่ชอบนะกุสุมา พี่อ่ะ พี่อ่ะชอบ ชอบจมูกของเธอ เพราะว่าอะไร คนที่บอกว่าอย่างที่โบราณบอกไว้ว่าเป็นผู้หญิงปากนิด
ว่า อ่า
เนี่ยปากนะ
ปากนิดนึง
ปากไม่ใหญ่มากพอดีพอดีเขาเรียกว่าปากนิดจมูกหน่อย
อืม
เนี่ยแต่เนี่ยก็คือจมูกพอขึ้นมา มันก็พอดีกัน
ไม่ได้นอนน้ำลายบูดเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ หายใจสิ หืม
หัวหน้า เหนื่อยนะทนได้นะ
เออ
แต่เหม็นกูทนไม่ได้จริงๆ
โธ่ของใครอ่ะ
ของมึงเนี่ย
ไปกินยังก็ขี้ ทีหลังอย่าไปจับอะไรมานะรู้ป่ะ จับปากมึงอย่างเดียวอะ
ปากนิดจมูกหน่อยมันพอดีมาคิ้วลงมาจมูกเห็นไหมล่ะแต่มันน่ะสวยจริงๆมันพอดีเลยหน้าตาจะดูแบบ พอดีอ่ะแต่ก็อีกอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
เออ ทุกลมหายใจเข้าออกของเธอกุสุมา มีแต่เสมอยาไม่เคยมีฉันเลย
เออจัดจัด
เธอเอาฉันไปไว้ตรงไหน
ซิลิโคนจ้ะลูก
ฮะ ความรักที่ฉันให้กับเธอเนี่ย มันมีค่าในสายตาเธอบ้างไหม กุสุมา ฮะ ทุกวันนี้เธอหายใจเข้าออกเธอนึกถึงแต่ไอ้สมองยา
อย่ามองตาถ้วยทองอ่ะ เอามาก่อนแก้ขัดได้
เออเออพอทอง
ฮะ
ไม่หุ่นร้องไม่ได้หุ่นไม่ร้อง หุ่นไม่ร้องมึงจะร้องทำไมอ่ะ
มึงยืนทำไมกัน
อะไรอ่ะ ไม่เดี๋ยวกูช่วยไง ขนปลอม ขนปลอม
เนี่ยเสียน้ำยาผูให้กู
ขนของปลอมกูปลูกให้ใหม่
ฉันอยากจะดึงขนจมูกเธอจริงๆเลย
ฟาบาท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 
อะ
ฟาบาทเล่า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  ดื่มเหล้าครับมึงดื่มเหล้า
กูอยู่กูอยู่เดี๋ยวกูช่วย
ช่วยกูนะ
เออช่วยช่วย
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า เฮ้ยมึงต้องทนสิวะอดทนเดี๋ยวตายหมด
เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่มค่าตัวให้เขาบอก
ใจ
เนี่ย
กุสุมา อีกอย่างหนึ่งนะที่พี่ชอบอ่ะ พี่ชอบปากเธอ อันเนี้ยอันสุดท้ายนะ ที่พี่ชอบปากเธอมันเหมือนกระจับไง แม่กระจับนักมวยนะ มันกระจับนั่นแหละที่มันสวยๆอ่ะ พี่นะชอบชอบทุกอย่างเธอเหมาะสมแล้วที่จะเป็นพระมเหสีของพี่ แต่ก็อีกแหละ
เออเฮ้ย
จะกลับบ้าน
ไม่เป็นไร
ใส่ขนจมูกหมดแล้วเนี่ย
เออใกล้เลิกแล้ว เดี๋ยวช่วย
กูฟันกูไม่หมดเลยไง
ไม่มี
เออกูอยู่เดี๋ยวกูช่วย
ลิ้นเธอ คำพูดทุกคำที่มันออกมาจากปากเธอ
แบะแบะแบะ
มันเชื่อไม่ได้เลย กุสุมาเธอรู้ไหม ว่าพี่เห็นนะ พี่อยากจะดึงลิ้นเธอออกมาอยากจะดึงลิ้นออกมา
ไอ้ฟาบาทฟาบาทฟาบาท
ดึงลิ้นออกมา
อย่าอย่าอย่าร้องอย่าร้อง
ดึงลิ้นออกมา
ไม่ร้องมึงจะร้องทำไมอ่ะ
เออ
ไม่เจ็บ
กูอยู่กูอยู่เดี๋ยวกูช่วย
เออ
ไม่ช่วยอะไรเลย
หายเซเหมือนจริง
ไอ้ตาจิต
ไม่เป็นไร
มึงจะส่งจริงส่งจังอะไรขนาดนี้
ไม่เป็นไรยังอยู่ครบลิงก์อยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรเหี้ยดึงยินลิ้นไก่
ไม่เป็นไรมีสองแฉกเป็นไรหรอก
พระองค์ท่านมีมีด
มวน
ยืนนี่เขาจับได้ มีดมันมีดปลอม
เพิ่งเอานะ เฮ้ยไปทำไม
เออ
ฟันทำไมไอ้นี่
เดี๋ยวกูจะตัดหัวกุสุมาให้มึงดูเอง
เออ
มึงจะได้รู้ไงว่ากูเนี่ย พูดไปแล้วว่ากูต้องทำให้ได้ มึงคอยดูนะ
ฟาบาทใจเย็นก่อน
ช่วยกูก่อน
กูช่วยกูช่วย
กูอยู่